สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดวันเสาร์เนาะให้ผลในช่วงของเดือนพฤษภานะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับอยากนำคำทำนายนี้ไปใช้ตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆเนาะอยากให้เอาไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตมากกว่านะครับเพราะมันเป็นดวง ทั่วไปนะครับในส่วนของคลิปที่เป็นความรักโดทำ playlist ไว้ให้นะครับเดี๋ยวจะทยอยทำให้เนาะแต่ขอว่าของคนที่เกิดจากเจ็ดวันก่อนนะเราค่อย step ต่อไปก็เป็นสิบสองราศีเนาะตามประเพณี <laughs> เรียกว่าเป็นประเพณีของโดไปละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากกด like กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อว่าจะได้อัปเดตเนาะเวลามีคลิปออกหรือมี Content ออกมาใหม่ๆสำคัญสำคัญเนาะ ก็ ฝากกด like เพจด้วยนะครับเพจชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ <coughs> ชาว วันเสาร์นะครับ อย่างแรกก่อนเลยโดมีความรู้สึกว่าไพ่ขึ้นสวย <laughs> ไพ่ขึ้นสวยมากสวยจริงๆนะครับอืม มันเหมือนกับว่าคุณได้รับโอกาสไม่หยุดหย่อนเลยอ่ะอืมในอีกกรณีนึงมันเป็นลักษณะของการที่แบบ พุ่งทะยาน <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าขึ้นแต่บางอันคือแบบ อืม it's okay it's okay เลย แต่สิ่งหนึ่งที่โดอยากจะ ติงไว้นิดนึงคือ ดอกจันไว้นิดนึงนะ อีโก้ <laughs> อย่า <coughs> อย่า อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วตลอดเวลานะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า คุณได้รับโอกาสแล้วอะแต่ มัน มันอาจจะต้อง อย่าเป็นน้ำเดือดอะเวลาที่แบบมีใครมา อะไรกับคุณก็ตามอะอืม จะบอกว่าได้ดีจนอิจฉาจนมีคนอิจฉาไหมก็อาจจะมีอาจจะมี คืองานเงินมาเต็มอะบอกเลยนะครับโดยรวมนะงานเงินมาเต็มแล้วมันเหมือนกับว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความสามารถของคุณ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะมันอาจจะมีในเรื่องของเนาะอย่างที่โดบอกอะอีโก้ละหนึ่งสองคืออาจจะมี คนที่ไม่หวังดีเนาะ ในเรื่องของการทำงานนะครับแต่คุณสู้ไม่ถอยเลยแล้วคุณ เรียกว่าสม่ำเสมอ ในเรื่องของ เสมอต้นเสมอปลายในเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตอะไรหลายๆอย่าง ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่พูดเยอะได้ไหมเนี่ยอืม งานเงินอย่างที่บอกงานเงินมาเต็มมากเลยอ่ะอืม อ่ะได้รับโอกาสแล้วหนึ่งอืม แล้วมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้มันมีความรู้สึกว่าอืมที่ทำงานตึงกับเราเกินไปนะมันเหมือนกับว่าจะได้รับความยุติธรรมมากขึ้นนะครับอืม มันเหมือนใจนี่มากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ระวังคือความกระหายในความสำเร็จของคุณอ่ะมันทำให้คุณ มีอีโก้อืมมันทำให้คุณอ่ะไม่ค่อยฟังใคร แต่คือบางคนมันเป็นลักษณะของการที่แบบอยากอยากอยากได้ อยาก เอาอยากรวยเออมันไม่มีใครไม่อยากรวยนะแต่บางคนน่ะ ดูมีความรู้สึกว่าอยากรวยทางลัดไปหน่อยอืมอันเนี้ยต้องระวังอืมมันไม่มีใครที่จะรวยทางลัดได้แม้กระทั่งดูก็ตามต่อให้โดทำตรงนี้เนาะมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะแบบว่าคาดหวังว่าโป๊ะเชะมันจะได้เลยอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่มันก็ต้องค่อยเก็บค่อยเกี่ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วแต่ถามว่ามันมีโอกาสสำหรับคนวันเสาร์คือมันมีโอกาสเข้ามาตลอดอ่ะอืมคุณจะทำให้มันชายได้หรือเปล่าอันนี้มันก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะครับ ไม่ใช่ไพ่บอกดีแล้วคุณไม่ทำอันนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรถูกปะเออ อ่ะอย่างแรกก่อน Four of Pentacles อย่างที่บอกเนาะมันมีทั้งคนที่ เอ่อคุณอาจจะห่วงงาน ต้องบอกเลยบางทีการทำงานกับคนเดียวทำงานคนเดียวอะไรเงี้ยอืมมันก็ทำให้คุณอุดรอยรั่วในบางเรื่องไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมอยากให้คุณเติบโตครับ The Emperor ขึ้นมา อืม เนี่ย King of Cups คือคุณแบบได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบงานสำคัญสำคัญมากเลยอะ บางคนมันเป็นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วย Five of Pentacles แต่อย่างที่บอกเนาะบางทีมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้อง ดู as a group as a team อ่ะอืมคือมันไม่ใช่ว่าคุณจะตัวคนเดียวแล้วก็ไปคนเดียวอ่ะอืมมันต้องดูหลายๆอย่างที่เป็นองค์ประกอบเป็นแฟกต์นะครับ ด้วย ค่อนข้างเยอะ มากๆนะครับ แล้ว โดยรวมอ่ะจริงๆมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกมันจะติดแค่ว่าอย่างที่โดบอกอ่ะบางทีคุณอาจจะ ถ้าไม่มีเรื่องอีโก้หรือคุณมีความรู้สึกว่าการไปช่วยเหลือไป support คนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากอะไรเงี้ยหรือ การเป็นน้ำใจเนาะเพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนร่วมทีมกับเราอะไรเงี้ยอยากให้ยึดผลความสำเร็จเป็นที่ตั้งนะน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกนิดนึงอืม เพราะส่วนใหญ่มันเหมือนคุณจะโตอยู่คนเดียวอะครับแล้วการทำงานกับผู้อื่นอะอย่างที่เราบอกว่าบางทีคุณก็ดูห่วงงานพอสมควรเหมือนกันที่แบบว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นคุณอาจจะไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับงานที่คุณทำได้ดีก็จะต้องเป็นงานเกี่ยวกับ ในช่วงที่เห็นนะงานที่รู้สึกโดดเด่นเลยก็คืองานที่ต้องแบบเน้นบริหารจัดการคนงานที่เป็นแบบผู้เป็นคนระดับสูงที่แบบต้องจัดการหรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับ การเงินต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษาหรือต้องจัดการคนเยอะๆหรือเป็นพวก อ่า เป็นหมอก็ได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ นักจิตวิทยาเออค่อนข้างดีค่อนข้างดีนะครับ หรือต้องดูแลเกี่ยวกับ สภาพจิตใจคนหรืออะไรเงี้ยอืม พอมันขึ้นมาอย่างหนึ่งมันเหมือนกับว่าคุณอะค่อนข้างยึดติดกับอะไรเดิมๆหรือผลสำเร็จอะไรเดิมๆด้วยถ้าเกิดว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการที่ทำให้คุณเติบโตในสายงานอันนี้ก็ต้องเลี่ยง หรือต้องปรับ ปรับ mindset ใหม่อืมเพื่อที่ทำให้ คุณก้าวไปสู่จุดต่อไปได้ดีขึ้นแล้วมันจะ flow มากขึ้น การเงินอย่างที่บอกงานเงินมาเต็มแน่นอนขอแค่คุณไม่มีอีโก้หรือไม่มี ไม่สร้างไม่สร้างแกลบอะไรให้ตัวเองขึ้นมา Ten of Pentacles ขึ้นมา <coughs> โอ้ Six of Wands อืม Seven of Pentacles นะอืมบางคนจับมากกว่าหนึ่งงานจริงๆแล้วบางคนจับอะไรเลยนะ Four of Cups คือ The Lovers นะมันก็จะมีแบบคนมาช่วยเหลือ support ในเรื่องของการเงินด้วยอย่างที่บอกเลยได้ทั้งผู้อุปถัมภ์ได้ทั้งอะไรหลายๆอย่างการเงินมาเต็มงานเงินมาเต็มมากๆนะครับ ไม่พูดเยอะ <laughs> ไม่พูดเยอะเนาะ ถ้าจะเสียเหรอ ระวังเรื่อง เสียไปกับงานเฉลิมฉลอง นอกนั้นก็เป็นภาระอะไรที่คุณต้องเสียอยู่แล้วธรรมดาทั่วไปเบสิกนะครับ เอ่อความรักขออนุญาตเปิดเป็นเซตเดียวนะ Ace of Ace of Swords ขึ้นมา Ten of Cups ระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวเลยนอกนั้นถามว่าโดยรวมก็ปกติทั้งคนโสดและคนมีคู่นะครับอืม Awakening อืมจริงๆด้วยมันยังระวังเรื่องอารมณ์และคำพูดการการพูดกันอันนี้อย่างแล้วบางคู่มันเป็นเหมือนกับการที่บางทีเราก็มีกำแพงอะไรอย่างเงี้ยอืมทั้งคนโสดและคนมีคู่นะอันนี้โดอ่านรวมๆเพราะว่าเดี๋ยวโดจะต้องไป clarify เนาะในส่วนที่เป็น ความรักรายเอ่อรายเดือนนะครับให้อยู่แล้วสำหรับคนที่เกิดเจ็ดวันนะครับแต่โดยรวมคือดีมากๆเลยนะครับสุขภาพเราเป็นยังไง Queen of Swords ขึ้นมาระวังเรื่องอารมณ์มูดสวิงนิดนึงนะ King of Swords นะจริงๆด้วยแล้วก็ off ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวก Office Syndrome นั่งนานปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันจะมีในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะแล้วก็จะมีพวกก้อนเนื้ออะไรเล็กๆน้อยๆเหมือนกันอย่างที่บอกอะอารมณ์คุณไม่ค่อยได้เลย นะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของการที่ เหมือนสมดุลในร่างกายคุณไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อืม นอกนั้นปกติหมดครับอืม วันเสาร์โดยรวมดี ดีมากๆเลยไม่รู้จะพูดอะไรเยอะเลย นะครับ ติดอยู่แค่ไม่กี่เรื่องอย่างที่โดบอกเนาะทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะครับสี่ใบนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะไปแรกก่อน Ideal course เอ่อ Ideal course of action อย่างที่บอกเนาะไม่ว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จช้าหรือเร็วก็ตามขอให้คุณสม่ำเสมอแบบนี้นะครับอยากให้ทำตามไพ่นะคืออยากให้คุณสม่ำเสมอในเรื่องของการทำงานหรืออะไรก็ตามที่คุณทำเป็นรูทีนคุณทำสม่ำเสมอกับมันคุณให้คุณเอาใจใส่คุณ ละเมียดคุณกับอะไรก็ตาม ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเนาะอืมเพราะฉะนั้นน่ะ คนวันเสาร์น่าจะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดสำหรับ วลีเมื่อกี้นะครับอืม เอ่อ higher ground อย่างแรกเนาะ บางคนได้ดีจนอิจฉาอืมได้ดีจนมีคนอิจฉาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าสู้ศึกที่ไม่จำเป็นเนาะอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ คุณทำของคุณดีอยู่แล้ว หรือคุณเป็นคนที่ทำงานละเอียดอยู่แล้วไม่ไม่ต้องรู้ความรู้สึกว่าคุณกดดันตัวเองจนเกินไปหรือเกินพอดีนะครับอยากให้คุณเป็นตัวเองมากที่สุดทำงานในแบบที่คุณเป็นอยู่แล้ว จริงๆคนวันเสาร์ที่โดเคยคลุกคลีด้วยอ่ะจริงๆเป็นคนสู้งานนะ แต่บางทีอ่ะอืมมันเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยยอมคน แล้ว เราไฟได้เท่าที่จำเป็นดีกว่าเออประมาณนั้นอืม เพราะสมัยนี้เนาะการดีเบตกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติไปละอืมในในที่ทำงานนะอืม breakthrough กำแพงกับเรื่องอะไร จริงๆอ่ะคุณโดมีความรู้สึกว่าคุณ อย่าสร้างแกลบขึ้นมาเอออย่างที่โดบอกอย่าสร้างแกลบเอามาเป็นประเด็นเอามาเป็นปัญหาที่มันทำให้คุณอ่ะไม่ก้าวเข้าสู่จุดใหม่ๆหรือจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมอืมอย่าสร้างแกลบขึ้นมาให้มันเป็นประเด็นนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ Maintain your life spirit เอ่อ maintain your life spirit นะครับอย่างแรกก็คือมันเป็นลักษณะของการที่ว่า หาจุดสมดุลของคุณให้เจอ คือบางคนน่ะ อย่างที่บอกเนาะการทำงานเป็นทีมการทำงานร่วมกับผู้อื่นน่ะอาจจะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เอาพอดีพอดี จริงอยู่บางคนอาจจะชอบทำงานคนเดียวมันเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนาะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเลือกเลือกในสิ่งที่ตัวเองมีความรู้สึกว่าเรา flow ที่สุดเราสบายใจที่สุดกับการทำงานร่วมกับใครก็ตามไม่ว่ากับใครก็ตามนะ ขอแบบนี้ แล้วคุณจะรู้เองว่าคุณจะแก้ปัญหาในสิ่งที่คุณเจอได้ยังไงอืม บางคนอาจจะใจร้อนบางคนอาจจะเป็นแบบว่ารักความสันโดษมากบางคนอาจจะแบบกระหายความสำเร็จมากจนลืมคนรอบตัว แต่ครั้งนี้ครั้งนั้นคือวิธีแก้ก็คือบางทีอาจจะต้องแบบ balance ให้เป็นอะ balance ความรู้สึก balance อะไรในหลายๆอย่างให้เป็นนะครับเท่านั้นเลยขอบคุณนะครับชาววันเสาร์นะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ